สวัสดีค่ะเด็กๆในระดับชั้นป .3 นะคะก็กลับมาพบกับครูใหม่อีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะวันนี้นะคะครูใหม่จะมาสอนในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามครูใหม่มาเลยจ้า ก่อนอื่นครูใหม่จะถามนักเรียนว่าพลังงานไฟฟ้าในลูกมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไร แล้วนักเรียนเนี่ยมีวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดนะคะในคลิปนี้นะคะจะอยู่กับครูใหม่นานนิดนึงแต่รับรองว่านักเรียนจะได้สาระความรู้ไปแน่นแฟ้นแน่นเอียดเลย นะตามมาจ้า เรามาดูว่าเฮ้ยไฟฟ้านี่ลูกมันผลิตมาได้อย่างไรล่ะนี่นักเรียนต้องรู้จักคำนี้ก่อนเลยคำว่าไดนาโมหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าลูก มันเป็นยังไงล่ะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ลูก ไดนาโมเนี่ยลูกหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะจะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกล พลังงานกลเป็นยังไงอะ พลังงานที่แบบว่า มันทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้เนาะ ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะคะจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าออกมานะคะซึ่งในไดนาโมเนี่ยมันก็จะมีขดลวดทองแดงอยู่เนาะแล้วก็มีแท่งแม่เหล็กอยู่ด้วยนะคะจำขดลวดทองแดงกับแท่งแม่เหล็กไว้ด้วยนะ โอเค ไดนาโมลูกจะทำงานโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของเมื่อกี้คือขดลวดทองแดงลูกผ่านสนามแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวดนะคะจึงทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านขดลวดทองแดงนั่นเองนะคะซึ่งการหมุนของไดนาโมเนี่ยจะมีด้วยกัน2แบบนั่นก็คือการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็กนะคะหมุนอยู่ระหว่างแม่เหล็กเนาะแม่เหล็กก็อย่างที่ครูใหม่เคยบอกไปมีขั้วเหนือกับขั้วใต้นั่นเอง นะคะแบบที่2คือการหมุนแท่งแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดแม่เหล็กอันนี้เป็น หมุนที่แท่งแม่เหล็กนะที่อยู่ระหว่างขดลวดแม่เหล็กนะคะไม่ได้หมุน ขดลวดทองแดงนะมันจะต่างกันระหว่างการหมุน2แบบนี้นะคะลูก ซึ่งปัจจัยในการหมุนของไดนาโมเนี่ยลูกจะมีปริมาณมากหรือน้อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆดังนี้ นั่นก็คือ ความเร็วในการหมุนขดลวด ยิ่งความเร็วในการหมุนขดลวดช้ามันก็จะผลิตไฟฟ้าได้น้อย ตรงกันข้ามนักเรียนถ้ามันหมุนเร็วตึงตึงตึงเร็วเร็วหมุนฟิวเร็วๆมันก็จะผลิต ไฟฟ้าได้มากนะคะเหมือนเราทำอะไรเร็วๆอ่ะเราก็จะได้แบบ งานก็จะออกมาเร็ว เหมือนกันถ้าเราทำอะไรช้าๆงานก็จะช้า การหมุนของขดลวดทองแดงก็เหมือนกันนะจ๊ะ จำนวนรอบในการพันขดลวดถ้าพันขดลวด จำนวนรอบน้อยมันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยตรงกันข้ามถ้ามันพันขดลวดมากๆพัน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 ได้เยอะเท่าไหร่มันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก ด้วยเช่นกัน โอเคนะสำหรับในการผลิตกระแสไฟฟ้านะลูกนะ ต่อไป จำนวนเส้นแรงของแม่เหล็กก็มีผลถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กมากก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากตรงกันข้ามถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กน้อยมันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยนะคะลูก ซึ่งแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมี2ประเภท นั่นก็คือ แหล่งพลังงานที่จำกัด นั่นก็คือพวกถ่านหินน้ำมันและแก๊สธรรมชาติอันเนี้ยคือใช้แล้วหมดไปนะคะมันมีอยู่อย่างจำกัดนั่นเอง กับ2แหล่งพลังงานหมุนเวียนนั่นก็คือใช้แล้วมันก็จะหมุนเวียนอยู่แค่นี้หมุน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 ใช้แล้วมันก็ไม่หมดไปแต่ว่ามันก็ต้องใช้แบบหมุนเวียนกันไปเนาะพลังงานน้ำพลังงานลมหรือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง นะคะ อ่ะ มาดูอันแรกเลยพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างที่ครูใหม่บอกไปก็คือใช้แล้วหมดไปนั่นเองคือใช้แล้วหมดไปมันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาทดแทนได้นอกจากว่ามันจะเกิดขึ้นมาเอง นะคะ ก็เป็นพวกถ่านหินน้ำมันแก๊สธรรมชาตินั่นเอง เนาะ ซึ่งพวกนี้กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ลูกมันอาศัยเวลาแบบหลายร้อยล้านปีมากเลยกว่าจะเกิดขึ้นมา เนาะ มาดูอันแรกเลยถ่านหินลูกถ่านหินเนี่ยลูกเป็นแร่เชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ อย่างที่คุณหมายบอกว่าเป็นเวลาหลายล้านปีเลย นำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านั่นก็คือถ่านหินลิกไนต์ จะพบถ่านหินประเภทนี้ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะลำปางอยู่ภาคอะไร ภาคเหนือนะลูกนะไม่ใช่ภาคอีสานนะ <laughs> แต่ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินก็คือมันจะเกิดสารพิษบางชนิดขึ้นมาเจือปนในอากาศนั่นเองเหมือนแบบ ระเบิดถ่านเหมืองแร่อะไรเงี้ยลูกมันก็จะเกิดแบบเป็นสารพิษเข้ามาในเจือปนในอากาศเนาะ ต่อไปการผลิตโรงไฟฟ้าด้วยถ่านหินก็จะมีกระบวนการก็คือนำถ่านหินเนี่ย ไป เชื้อเพลิงไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำเนี่ยมันก็จะไปหมุน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าไดนาโมพอมันหมุนปุ๊บเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมเนี่ยมันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาส่งไปยังเสาไฟ แล้วก็ส่งออกเข้าสู่ชุมชนโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าบ้านเรือนของเรานั่นเองนะคะต่อไปนั่นก็คือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ น้ำมันและแก๊สธรรมชาตินี่ลูกเป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการขุดเจาะชั้นใต้ดินหรือว่าใต้ทะเล ขุดเจาะขึ้นมาเนาะมีกระบวนการผลิตเหมือนกับถ่านหินเลยนะคะแหล่งแก๊สธรรมชาติที่พบในประเทศไทยก็จะเป็นบริเวณอ่าวไทยเนาะถ้าเป็นแหล่งน้ำมันดิบก็จะพบที่เชียงใหม่สุพรรณบุรีแต่ข้อเสียของมันก็คือ อันนี้มีอยู่อย่างจำกัด นะคะเราก็ต้องเขาเรียกว่าใช้อย่างประหยัดนั่นเองแล้วก็เหมือน การที่จะเอามาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบยากนิดนึงเนาะเพราะมันอยู่แบบใต้ทะเลเนาะ ต่อไปลูก การผลิตโรงไฟฟ้าด้วยน้ำมันและแก๊สธรรมชาติก็มีกระบวนการดังนี้หนึ่ง อากาศก็จะเข้าไปในเครื่องอัดอากาศก่อน ซึ่งต่อมาก็จะเกิดการเผาไหม้ลูกการเผาไหม้ส่วนผสมของระหว่างแก๊สธรรมชาติกับน้ำมันดีเซล เกิดการเผาไหม้ด้วยกันแล้วมันก็จะทำให้เกิดความดันสูงจากเครื่องดันอากาศในห้องเผาไหม้พอความดันมันสูงปุ๊บเกิดเป็นไอร้อนมีความดันสูงแล้วก็จะไปขับให้กังหันกับเพลาเนี่ยเพลากังหันเนี่ยหมุน ขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าไดนาโมให้หมุนแล้วก็เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นนั่นเอง ต่อไปอันที่สองแหล่งพลังงานหมุนเวียน คราวที่แล้วเป็นแหล่งพลังงานอยู่อย่างจำกัดนะมันก็มีถ่านหินเนาะแก๊สธรรมชาติน้ำมันอันนั้นน่ะใช้แล้วหมดไป ต่อไปมาดูแหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือพลังงานที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้คือใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่มีวันหมดนะคะมีอะไรบ้างล่ะพลังงานลมพลังงานน้ำแล้วก็พลังงานชีวมวลพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานชีวมวลคืออะไรลูกพลังงานที่ได้จากสิ่งมีชีวิตเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง มาดูอันแรกก่อนเลย พลังงานลม พลังงานลมเป็นการผลิตไฟฟ้าโดยอาศัยแรงลมที่พัดมาปะทะใบของกังหันลมลูกทำให้กังหันลมในลูกไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จึงทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ ในประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยลูกมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมที่ เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นะคะ ถ้าเวลาใครขับรถผ่านแถวแบบเขื่อนลำตะคองนักเรียนอาจจะสังเกตเห็นกังหันลมบริเวณตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้นักเรียนรู้ไว้ว่าเขาเอาไว้ใช้ผลิต กระแสไฟฟ้านะคะไม่ได้แบบมีไว้เพื่อสวยงามอย่างเดียวเนาะ ข้อเสียของมันก็คือถ้าลมมันไม่แรงอ่ะลูกความเร็วลมมันต่ำก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยนั่นเองถ้าแบบลมแรงๆไอ้ใบพัดกังหันมันก็จะหมุนเร็วใช่ปะพอหมุนเร็วปุ๊บก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าได้มากนั่นเองนะคะ ต่อไปลูกพลังงานน้ำพลังงานน้ำการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำเนี่ยลูกทำได้โดยการสร้างเขื่อน ขวางทางน้ำไว้แล้วอาศัยแรงดันของน้ำจากเขื่อนเนี่ยหมุนกังหันที่มีแกนติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าออกมานะคะ ในประเทศไทยมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำเนี่ย ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเนาะเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีการผลิตเหมือนกันนะคะซึ่งข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำก็คือ เวลาเราสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้จำนวนมากอ่ะจะไปทำลายพื้นที่ป่าบริเวณตรงนั้นเนาะทำให้อาจสิ่งมีชีวิตตรงนั้นอาจจะไม่มีที่อยู่อาศัยได้นะคะอันนี้คือข้อเสีย ของการ ผลิตไฟฟ้าที่แบบใช้พลังงานน้ำเนาะ ต่อไปลูกพลังงานแสงอาทิตย์เนาะพลังงานหมุนเวียนเหมือนเดิมเนาะ ก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยต้องอาศัยโซลาร์เซลล์หรือว่าเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอย่างเช่นที่โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ที่เขื่อนสิรินธรเนาะจังหวัดอุบลราชธานีข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือลูก มันมีราคาแพงเนาะเซลล์สุริยะเนี่ยมันมีราคาแพงก็เลยแบบว่าลงทุนสูงนิดนึงนะคะแต่สำหรับครูใหม่นะครูใหม่ว่า ลงทุนครั้งเดียวแต่มันคุ้มนะ ถ้าดูแลรักษาดีๆนะลูกนะ อ่ะมาดูลูกต่อไปความสำคัญของพลังงานไฟฟ้านักเรียน ประโยชน์ของไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนเลยเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเตารีดโทรทัศน์ทีวีเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์เครื่องปั่นนะคะโคมไฟหรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองเนาะประโยชน์ของไฟฟ้า โทษของมันล่ะโทษของมัน มีอะไรบ้าง การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามันชำรุดเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนถูกไฟฟ้าดูดแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตนักเรียนได้นะคะ เช่นเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยนักเรียน อาจจะเจอข่าวอยู่บ่อยๆเนาะไฟไหม้สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยมันก็เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้ามันชำรุดไงไฟฟ้ามันก็เลยลัดวงจร เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดไม่ควรใช้งานนะคะอย่าหุ้ยสิ้นเปลืองต้องไปซ่อมมันหรอกมันยังใช้ได้อยู่อย่านักเรียนอันตรายอาจจะเกิดถึงชีวิตได้ เนี่ยไฟฟ้าช็อตไฟไหม้ได้แบบเนี้ยนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยทำยังไงล่ะ ในการเสียบและถอดเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะนักเรียนให้เราจับที่ตัวของเต้าเสียบเพราะว่าเต้าเสียบน่ะมันเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะมันเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เป็นตัวนำไฟฟ้าไฟฟ้าจะไม่ดูดเรานะคะเพราะมันเป็นฉนวนไงฉนวนไม่ยอมให้ไฟฟ้าผ่านอยู่แล้วแต่ถ้านักเรียนไปจับไอ้ตรงที่มันเป็นเหล็กอะโลหะอันนั้นอะเป็นตัวนำไฟฟ้าอาจจะเกิดอันตรายได้ไฟฟ้าอาจจะดูดได้นะคะ แล้วก็ไม่เอามือไปแหย่นิ้วไม่เอานิ้วไปแหย่นะคะไม่เอามือไปแหย่นิ้วเอ๊ยยังไง ไม่ควรเอามือเนี่ย นิ้วมือของเราเนี่ยไปแหย่ตามเต้ารูรับเต้าโดยเด็ดขาดเนาะเพราะอาจจะทำให้ถูกไฟฟ้าดูดได้นะคะเด็กเล็กๆเนี่ยชอบไงเห็นอะไรเป็นลงเป็นรูก็ชอบไปแหย่ตรงเนี้ยก็ดูด้วยนะคะแบบถ้านักเรียนแบบนักเรียนอยู่ป.3 เนาะก็โตกว่าน้องเล็กๆแบบขวบ2ขวบ3ขวบอย่างเงี้ยก็ดูแลน้องได้แค่สมมติว่า มีน้องเล็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เมื่อร่างกายเปียกน้ำก็ไม่ควรไปเปิดสวิตช์หรือปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเต้าเสียบเพราะอาจถูกไฟฟ้าดูดได้นะคะ แบบอาบน้ำใหม่ๆเลยโอ้ยฉันแบบอยากจะไปเปิดไฟเสียบปลั๊ก ดูทีวีนักเรียนไม่ทันได้ดูนักเรียนดูแล้วไฟฟ้าดูแบบนี้ก็ไม่ได้ นะคะต่อไปลูกไม่ควรใช้เต้ารับตัวเดียวกับเต้าเสียบหลายๆตัว พร้อมกันเพราะจะทำให้เต้ารับนั้นได้รับกระแสไฟฟ้ามากจนเกินไปอาจทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้เอาเท่า ที่เอาแค่พอควรไม่ใช่ว่าเฮ้ย เต้ารับมันมี5เต้าใช่ไหม5ตัวแล้วเนี่ยก็เสียบทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะเพราะว่า มันจะได้รับกระแสไฟฟ้ามากเกินไปอาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้เนาะ ตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพปกติถ้าเกิดการชำรุดก็ควรที่จะบอกผู้ใหญ่ในทันทีให้ผู้ใหญ่มาแก้ไขเราไม่ควรไปแก้ไขเองเนาะ เมื่อไม่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ควรปิดสวิตช์ทุกครั้งแล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนอะไรบ้างล่ะ กาต้มน้ำเตารีดอะไรพวกเนี้ยถอด ดีกว่าดีที่สุดคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันอื่นไม่ต้องถอดก็ต้องถอดลูกแต่พวกเตารีดหรือว่าการต้มน้ำร้อนอะไรเงี้ยต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษหน่อยเนาะ อ่ะเกรดวิทย์น่ารู้ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดควรติดตั้งสายดินเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วเช่นตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นอ้าวครูใหม่ค่ะแล้วสายดินคืออะไรล่ะคะสายดินคือสายที่ต่อจากส่วนที่เป็นตัวนำไฟฟ้าลูกเพื่อเป็นเส้นทางให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วเนี่ยไหลย้อนกลับไปยังหม้อแปลงไฟฟ้าได้อะ ไหลลงดินแล้วก็ย้อนกลับไปที่หม้อแปลงไม่มาสู่ตัวเรานั่นเองนะคะ ความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า ในส่วนของการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดทำยังไงล่ะตั้งโทรทัศน์ห่างจากผนังอย่างน้อย10 เซนติเมตรนะคะ คือไม่ต้องให้มันแบบติดผนังจนเกินไปอะลูกมันจะเหมือนความร้อนมันจะเกิดเยอะขึ้นพอเกิดความร้อนที่ทีวีเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะกินไฟนะคะตั้งห่างจากผนังนิดนึงเนาะเปิดโทรทัศน์เฉพาะเวลาที่ต้องการดูปิดโทรทัศน์เมื่อไม่ใช้งาน เตารีด ควรรีดผ้าครั้งละหลายๆตัวไม่ควรพรมน้ำจนชุ่มเลยนะคะแบบนี้มันก็จะทำไมเปลืองไฟนะคะเมื่อใช้งานเสร็จก็ควรปิดเตารีดทันที ตู้เย็นล่ะตู้เย็นทำยังไงเลือกซื้อตู้เย็นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5นะคะไม่ตั้งตู้เย็นใกล้ผนังเกินไปคล้ายๆกับทีวีเลยนะคะเพราะติดผนังเกินไปเนี่ย เหมือนความร้อนมันไม่ระบายลูกมัน กินไฟนะคะเอาห่างๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ห่างแบบโอ้โหปลั๊กตึงเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเอาแค่พอประมาณนะคะลูก เครื่องปรับอากาศก็ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมนะคะ25 องศาเนี่ยปกติเลย ปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน นะคะลูก ประโยชน์ของไฟฟ้า ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยทำงานได้อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆโทษของมันก็คืออะไรล่ะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่อชีวิตหากเกิดแบบไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรอะไรพวกนี้เนาะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยควร ตรวจสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ปกติเสมอเนาะเมื่อร่างกายเปียกน้ำก็ไม่ควรไปเปิดหรือว่าปิดสวิตช์เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าดูดได้ นะคะการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดก็ปิดสวิตช์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแล้วก็เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ สรุปว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นไหม จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะเช่น อะไรอะเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นวิทยุโทรทัศน์เตารีดเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกของเราในด้านต่างๆนั่นเองแล้วเราก็ควรที่จะเลือกใช้ไฟฟ้าเนี่ย เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี ตราสัญลักษณ์การประหยัดไฟเบอร์ 5 และก็ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน นะคะแบบนี้ก็เป็นการ ประหยัดไฟแล้วเนาะ โอเคนักเรียนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในคลิปพลังงานไฟฟ้าอันนี้นะคะเรื่องนี้ก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะแต่นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ว่านักเรียนเนี่ยควรจะใช้ไฟฟ้ายังไงให้ประหยัดเนาะมีวิธีป้องกันไฟฟ้าดูดยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็กลับมาพบกับครูใหม่ได้ในคลิปถัดไปนะจ๊ะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายอ๋อลืมใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องครูใหม่อย่าลืมกดนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย